ก่อนที่เราจะไปหาปลานะครับ เราก็จะมาหาอุปกรณ์ อันนี้ทำไม้ปิ้งปลาใช่ไหมครับคุณยาย
เอาแล้วแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับบ่าวอ๋องคนเดิมนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนับเกือบปีนะครับ ไม่ถึงปี แต่ก็เกือบนะครับ วันนี้จะพามาทำอาหารนะครับ ปิ้งปลา แต่ไม่รู้นะครับว่าจะได้ปลาอะไร ก่อนที่เราจะไปหาปลานะครับ เราก็จะมาหาอุปกรณ์หากินกันนะครับ ก็คือเบ็ดครับเบ็ด หาเบ็ด เบ็ด อันนี้ทำไว้แล้วนะครับ ผมจะเอาตัวนี้นะครับ เป็นเบ็ดไม้ไผ่นะครับ เยี่ยว เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงสระน้ำที่เราจะทำการตกเบ็ดกันแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาไปปิ้งไปย่างกันหรือเปล่านะครับ ไปดูกัน เบ็ดของเรานะครับ เบ็ดไม่มีเหยื่อนะครับ เนี่ย มาดูกันครับว่าเบ็ดที่ไม่มีเหยื่อจะตกปลาได้ไหมนะครับ เงียบสงบ <laughs> คุณผู้ชมครับ ถ้าเรายังตกแบบนี้อยู่ต่อไปคงไม่ได้กินนะครับ เบ็ดที่ไม่มีเหยื่อนะครับ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับในการตกปลา เดี๋ยวเราจะไปหาปลานะครับ ไปถามหาปลากับยายนะครับ ยายอาจมีปลาอยู่ ไปกันนะครับ ตอนนี้ยายก็กำลังไปเอาปลานะครับ ตัวนี้กำลังหาไม้ไผ่นะครับ อันนี้ทำไม้ปิ้งปลาใช่ไหมครับคุณยาย
อืม เออ อืม
อันนี้เป็นปลาที่ขังไว้นะครับ
จับมาแล้วมาขังไว้
จับมาแล้วนะครับ วันก่อน
ลงไปเอา
เป็นปลาดุก
ผ้าตัวนั้นก่อน
นะครับ
ตัวปลาซ้ำ
หลังจากที่ กินปลาเสร็จแล้วก็ เสียบไม้เข้าไป เนาะแบบนี้ เสียบไม้เสร็จแล้วก็ เอาใบตะไคร้ยัดเข้าไปในปากนะครับ
เอาเกลือมา
ต่อไปก็จะนำเกลือมาโรย เราก็เอาเกลือโรยนะครับ ก่อนจะปิ้ง โรยให้ทั่วๆนะครับ
เค็มๆจะได้ไม่คาว
นี่เป็นปลาดุก ที่ค้างไว้นะครับ กับเพื่อนมัน แล้วมันก็ตีกัน มันเอาเหนียงชิดกัน
เอาหั่นแล้ว
หนังมันก็เลยเป็นแผลนะครับ
ไป เอาไป เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดังไฟปิ้งปลากันนะครับ ครับตอนนี้ เราก็ จะทำการมา ดังไฟรอให้ มีถ่านแดงๆนะครับ เพื่อจะได้ปิ้งปลาให้ได้สุกไวๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็กำลังรอให้ ไฟนะครับ เป็นถ่านนะครับ ให้มันไฟแรงๆนะครับ เพื่อที่จะให้ปลาดุกมันสุกนะครับ ในระหว่างรอนะครับ ให้ ไฟมันแรงนะครับ เราก็จะมาทำการหา ไม้ไผ่นะครับ เพื่อไปตอกทำหลัก ปิ้งปลานะครับ นี่นะครับ ก็จะเอา ไม้ไผ่ที่ตัด ไว้แล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ ครับหลังจากที่ได้ ไม้ไผ่แล้วนะครับ เราก็จะทำการไป ตอกใส่กองไฟนะครับ ตอนนี้นะครับ กองไฟของเราก็ พร้อมแล้วนะครับ ต่อไปจะเอาปลามา ปิ้งกันนะครับผม นี่นะครับเป็นปลาดุกของเราจะเอามาปิ้งนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับปลาดุก ของเราก็สุกแล้วนะครับ นี่นะครับ กับตอนนี้เราก็จะมาชิมกันนะครับ อร่อยครับอร่อย กินได้กินได้ เหมือนปลาดุก ที่เขาย่างตามข้างถนนนะครับ ถ้าใครเคยกินครับแบบนั้นเลย ครับสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม